วันนี้ก็มี Pop Up Live on Tour นะครับ ผมก็เข้าไปหา Sita มานะครับผม แล้วมาดู reaction ของน้องกันนะครับ ว่าน้องจะมีลักษณะท่าทางยังไงนะครับ โดยมุกที่ผมจะเข้าไปเล่นวันนี้นะครับ ผมก็จะบอกกับน้องว่า Sita ชอบไปเที่ยวไหม แล้วชอบไปเที่ยวทะเลไหมนะ แล้วก็น้องก็จะตอบว่าเออชอบชอบไปอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วผมก็จะบอกว่าทะเลที่ว่ามีคลื่นยังไม่สดชื่นเท่ามีเธอนะ แล้วไปดูกันนะฮะว่าน้องจะ reaction ยังไง ก็ตามนั้นนะครับผม แล้วก็ Sita ก็บอกกับผมว่าเออเนี่ยเตรียมมาใช่ไหมเออก็เตรียมมาใช่ครับสลีปผมก็ถามว่าเนี่ยมีหน้า Sita ไหม Sita ก็บอกอ๋อในนี้ไม่มีในนี้ เปิดเปิดไม่มี Sita ก็หยิบมาให้เลือกมาให้อันหนึงเลย แล้วก็มาให้ผมดูว่าเป็นใครนะครับ ปรากฏว่า Sita หยิบแชมพูมาให้ผมนะ รู้ได้ไงก็ไม่รู้นะว่าเราโอชิแชมพูนะครับผมโอเค วันนี้ก็แค่นี้แหละนะฮะบ๊ายบาย